สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนิวในวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ เรายังอยู่ในหน่วยที่สอง เรื่องการเขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เรามาเรียนเรื่องการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะคะ ซึ่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราต้องเขียนให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามขั้นตอนที่ได้ออกแบบไว้ใช่ไหมคะ ซึ่งบางครั้งอ่ะเราอาจเขียนไปแล้วเกิดเจอปัญหาขึ้นนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าข้อผิดพลาดภาษาอังกฤษจะเรียกว่า bug นะคะ ส่วนการตรวจสอบข้อผิดพลาดแล้วทำการแก้ไขข้อผิดพลาดนั้นเราจะเรียกว่าการแก้ไขจุดบกพร่องนะคะ หรือว่า debug นั่นเอง นักเรียนจำคำว่า bug กับ debug ไว้ดีนะคะ bug ก็คือข้อผิดพลาด debug ก็คือการแก้ไขจุดบกพร่องนะคะ การแก้ไขข้อผิดพลาดนั่นแหละ bug คือข้อผิดพลาด debug คือการแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งที่เราต้องจำก็คือ loop นะคะ การวน loop loop เนี่ยก็คือการทำซ้ำ นักเรียนจำสัญลักษณ์การทำซ้ำได้ใช่ไหมคะ นั่นแหละก็คืออ่า loop นะคะอ่า loop bug แล้วก็ debug นักเรียนจำไว้ดีๆนะคะอ่า bug คือข้อผิดพลาด debug คือการแก้ไขจุดบกพร่องหรือว่าการแก้ไขข้อผิดพลาดนั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าการตรวจสอบข้อผิดพลาดมีกี่อย่างนะคะอ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ อย่างที่หนึ่งคือการตรวจสอบคำสั่งขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะคะ เมื่อเขียนโปรแกรมคำสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการ หรือที่เรียกว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ คำสั่งเนี่ยจะแจ้งเตือนข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น เพื่อให้มีการทบทวนนะคะ ทบทวนแก้ไขข้อผิดพลาดอันนั้นก่อนนะคะ แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ไขก่อนที่เราจะดำเนินการต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะวางบล็อกต่อไปอ่า อย่างที่สองนะคะ คือการนำแนวคิดเชิงคำนวณมาใช้ในการตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ คือการตรวจสอบการทำงานที่ทีละคำสั่งนะคะ ครูเคยพาพาทำเมื่อครั้งที่แล้วเนาะ ตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งมีลักษณะการ ทำงานโดยการนำแนวคิดเชิงคำนวณเรื่องการแยกส่วนของปัญหานะคะ ซึ่งเป็นกระบวนการแยกปัญหาออกเป็นส่วนย่อยๆ หรือว่าแยกคำสั่งออกเป็นคำสั่งทีละคำสั่งนะคะ เพื่อให้ทราบข้อผิดพลาดของปัญหา ที่เกิดขึ้น แล้วก็ง่ายต่อการแก้ปัญหานั้นๆ เวลาเราตรวจสอบข้อผิดพลาดอะค่ะเราจะตรวจสอบทีละข้อทีละข้อใช่ไหมคะถ้าเราเห็นข้อผิดพลาดตรงไหน เราก็แก้ไขจุดตรงนั้นนะคะ แก้ไขทีละคำสั่งทีละคำสั่งนะคะ อันนี้ก็คือการตรวจสอบ หาข้อผิดพลาดจากการเขียนโปรแกรมนะคะนักเรียนมาดูนะคะ การตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ นักเรียนดูเขามี บล็อกคำสั่งมาวางให้แล้วนะคะ ให้เราตรวจสอบบล็อกคำสั่งว่าถูกต้องหรือไม่นะคะ มาพิจารณาพร้อมกันนะคะ ผึ้งตัวนี้นะคะต้องการเดินไปเก็บน้ำหวานแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งดูคำสั่งค่ะ เขาต้องเดินไปข้างหน้ากี่ครั้ง เดินไปข้างหน้าหนึ่งแล้วก็สองใช่ไหมคะอ่าหนึ่งสองแล้วเขาก็เก็บน้ำหวานหนึ่งครั้ง เก็บน้ำหวานหนึ่งครั้ง แล้วเขาก็เดินไปอีกสองก้าวใช่ไหมคะหนึ่งสองแล้วเขาก็ เป็นไงคะผลิตน้ำผึ้งใช่ไหมคะอ่าไปข้างหน้าสองครั้งหนึ่งสองแล้วเขาก็ผลิตน้ำผึ้งเอ๊ะตรงนี้ ใช่หรือเปล่าตรงนี้เขาวางผิดใช่ไหม อ่าถ้าเขาวางผิดเราก็เปลี่ยนค่ะเป็นผลิตน้ำผึ้งอ่ะไหนลองดูซิ อ่าหนึ่ง ก้าวที่สองไปข้างหน้าแล้วเขาก็เก็บน้ำหวานแล้วเขาก็ไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งนะคะแล้วเขาก็ผลิตน้ำผึ้งอ่าเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือการแก้ปัญหาการการแก้ปัญหาข้อผิดพลาดนะคะแก้ข้อผิดพลาดก็คือการดีดีอะไร debug นั่นเองนะคะอ่ะมาดูโจทย์ข้อที่สองนะคะ อ่าผึ้ง นักเรียนมาพิจารณาทีละข้อนะคะทีละขั้นตอน อ่ะ เดี๋ยวเรา มาดูนะคะเขาเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งแล้วเขาก็เก็บน้ำหวานกี่ครั้งหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ เขาเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งแล้วก็หัน หันขวานะคะหันขวาถูกต้อง แล้วก็เดินขึ้นไปนะคะอ่าเดินไปข้างหน้าใช่ไหมคะหันขวาแล้วเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ อ่าทีนี้นักเรียนดูนะคะตรงนี้ เขาบอกเขาบอกว่ามาถึงตรงเนี้ยเขาหันขวาหันขวาแล้วเขาต้องเดินไปก่อนใช่ไหมคะแต่ในคำสั่งเนี่ยคือเก็บน้ำหวานเลยถูกต้องไหม ไม่ถูกนะคะเราต้องเอาเป็นไงคะ เอาเก็บน้ำหวานออกไป อ่าเก็บน้ำหวานออกไปก่อนต้องเอาข้างหน้านะคะ เอาข้างหน้ามาไว้ก่อนเขาเดินขึ้นไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้านะคะแล้วค่อย เก็บน้ำ หวานใช่ไหมเก็บน้ำหวานแล้วเขาก็เป็นไงคะเขาต้องเดินไปข้างหน้าก่อนใช่ไหมคะเดินไปข้างหน้าแล้วก็ผลิตน้ำผึ้งกี่ครั้ง สองครั้งก็เอาผลิตน้ำผึ้งมาใส่หนึ่งสองนะคะอ่ะมาดูทีละขั้นตอนนะคะ เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง เก็บน้ำหวานเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งแล้วก็หันขวา เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง เก็บน้ำหวานเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งผลิตน้ำผึ้งครั้งที่หนึ่งผลิตน้ำผึ้งครั้งที่สอง อ่าเรียบร้อยนะคะอ่ะมาดูในกรณีการใช้ กล่องคำสั่งการทำซ้ำนะคะนักเรียนดูนะคะเดินไปข้างหน้า แล้วก็เก็บน้ำหวาน เดินไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน เดินไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานอยู่สามครั้งนะคะ สามครั้งแต่ในนี้เขาเขียนสี่ครั้งแสดงว่าเป็นไงคะ ผิด เราต้องใส่เลขสามนะคะอ่ะมาดูมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะเดินไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานเดินไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานสามครั้งแล้วมาถึงช่องนี้แหละ แล้วเราก็เดินไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งเดินไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งเดินไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งสามครั้งใช่ไหมคะแต่ในการทำซ้ำตรงนี้เขาระบุเป็นสี่ครั้งถูกหรือไม่ ไม่ถูกนะคะเราต้องแก้เป็นเลขสามนะคะอ่ะมาดูพิจารณาทีละขั้นตอนนะคะ เดินไปเก็บครั้งที่หนึ่ง เดินไปข้างหน้าเก็บครั้งที่สองดูมันยังอยู่ในการทำซ้ำตรงนี้นะคะอ่ะเก็บ เดินไปข้างหน้า ครั้งที่สามเก็บน้ำหวานครั้งที่สามนะคะ อ่าเดินไปข้างหน้าอันนี้ในในสัญลักษณ์ในของคำสั่งการทำซ้ำอันใหม่แล้วนะลูก เดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้ง ผลิตน้ำผึ้งครั้งที่หนึ่ง เดินไปข้างหน้าครั้งที่สองผลิตน้ำผึ้งครั้งที่สอง เดินไปข้างหน้าครั้งที่สามผลิตน้ำผึ้งครั้งที่สามครบละ อ่านักเรียนมาดูนะคะ โจทย์นี้นักที่นักเรียนดูอาจจะยากหน่อยนะคะอาจจะดูยากนะคะนักเรียนมาดูพร้อมกันนะคะ ในโจทย์มีการทำซ้ำห้าครั้งเดี๋ยวเราจะมาเช็ค บล็อกกล่องคำสั่งข้างในนี้ด้วยนะคะนักเรียนดูผึ้งเดินไปข้างหน้าหนึ่งครั้งใช่ไหมคะเดินไปข้างหน้าโอเคแล้วก็เก็บน้ำหวานแล้วก็หันขวาหันขวาใช่หรือไม่ หันขวาเหรอถ้าหันขวามันจะมาทางนี้นะเราต้องหันซ้ายนะคะหันซ้าย แล้วก็ไปข้างหน้าแล้วก็ผลิตน้ำ ผึ้งนะคะอ่าผลิตน้ำผึ้งแล้วก็หันไปทางไหนคะ หันไปทางไหนขวาหรือซ้ายอ่าถ้าหันไปทาง ซ้ายอย่างที่โจทย์เขากำหนดให้เป็นไงคะ อ่าหันไปทางซ้ายไปทางนี้ใช่ไหมไม่ใช่เราต้องเปลี่ยนจากหันซ้ายเป็นหัน ขวานะคะอ่าหันขวา แล้วเขาก็วนกลับไปทำใหม่ก็คือไปข้างหน้าเก็บน้ำหวาน หัน หันไงคะหันซ้ายแล้วก็ไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งหันขวา แล้วก็ไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานหันซ้ายไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งหันขวาไปข้างหน้า เก็บน้ำหวานหันซ้ายไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งหันขวา แล้วก็ไปข้างหน้าครั้งสุดท้ายเก็บน้ำหวานหันซ้าย ไปข้างหน้าผลิตน้ำผึ้งหันขวาเขาทำซ้ำอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบโอเคห้ารอบ ครบนะคะเราเช็คแล้วเราเปลี่ยนหมดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูทีละขั้นตอนนะคะ ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวานเรียบร้อยแล้ว หันซ้าย ไปข้างหน้า ผลิตน้ำผึ้ง หันขวา อ่า เริ่มรอบที่สองนะคะ ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน หันซ้าย ไปข้างหน้า ผลิตน้ำผึ้ง หันขวา นะคะ อ่า เริ่มรอบที่สามแล้วนะคะ ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน หันซ้าย ไปข้างหน้า ผลิตน้ำผึ้ง หันขวานะคะ เริ่มรอบที่สี่ ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน หันซ้าย ไปข้างหน้า ผลิตน้ำผึ้ง หันขวา รอบที่ห้านะคะ รอบสุดท้าย ไปข้างหน้า เก็บน้ำหวาน หันซ้าย ไปข้างหน้า ผลิตน้ำผึ้ง หันขวา เรียบร้อยนะคะ อ่ะ นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ การแก้ปัญหา แก้ไขข้อผิดพลาด หรือว่าการ debug นะคะ อ่ะ ย้ำอีกรอบนึง bug ก็คือข้อผิดพลาด การแก้ไข ข้อบกพร่องหรือว่าข้อผิดพลาดก็คือการ debug นะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า loop นะคะ loop ก็คือการทำซ้ำนะคะ การวนซ้ำ การทำซ้ำนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ครูให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครูจะ สั่งในห้องเรียนอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสำหรับใครที่เรียนอยู่ทางบ้าน ครูก็จะส่งไปให้ในกลุ่ม ไลน์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ